สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำสมุนไพรนะครับ เกี่ยวกับ ใครที่เป็นโรคเกาต์เบาหวานความดันนะครับ หรือว่าภูมิแพ้ หรือว่าอยากได้ สมุนไพรไปบำรุงกำลังนะครับ วันนี้เราขอแนะนำสมุนไพรชุดนี้เลยนะครับ1ชุดทานได้2เดือนนะครับ มีเอกสารวิธีต้มแล้วก็วิธีทานแนบให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สั่งซื้อตัวเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ วันนี้เราจัดไว้ประมาณ 5-6 ชุดนะครับ เดี๋ยวลูกค้าสั่งแล้ว 1 ชุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จัดส่งให้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ ชุดนี้ทานได้2เดือนเลยนะครับบำรุงกำลังก็ได้นะครับ หรือท่านใดที่มีอาการยังไงนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับได้นะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ และเรายินดีนะครับจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ สำหรับโรคเกาต์หรือว่ามือเท้าชานะครับ กินดีมากนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ โทรมาปรึกษากันได้นะครับ เรายินดีจัดสมุนไพรนะครับ ให้ตามอาการ ของลูกค้านะครับ หรือว่าท่านใดที่มีอาการอย่างอื่นนะครับ เช่นพวกเป็นไทรอยด์นะครับไตนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับมดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียความดันครับ เราก็มีสมุนไพรนะครับ ที่จัดให้ตามอาการนะครับ อย่าลืมนะครับสนใจนะครับ สั่งซื้อโทรมาเลยนะครับที่ 084 749 2667 นะครับ หรือแอดไลน์ได้นะครับที่ ID Line นะครับ 084 749 2667 นะครับ นี่เป็นสมุนไพรนะครับ จากธรรมชาติ 100% นะครับ เป็นยาชุดนะครับ เราจัดสมุนไพรตามอาการของลูกค้านะครับ เรามีเอกสารนะครับ วิธีต้มแล้วก็วิธีทานนะครับ แนบให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เราขายชุดละ 1,000 บาทนะครับ 1 ชุดทานได้ 2 เดือนนะครับ สวัสดีครับ